พาเพื่อนเพื่อนอากงอาม่าแล้วลูก
นะครับไม่ใช่ตอนนี้นะครับนะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ
แจกน้ำตรงนั้นนะครับ
พวก
เดี๋ยวเราจะเดินไปกันตรงนั้นเลยครับ
เค้กใช่ไหมครับ
เราอยากจะเดินไปกันนะ
สนับสนุนจากคณะ วิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ฮะ
เค้กสถาปัตย์
อ้าว
พวกน้ำสมุนไพรจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับนะ
เปเป้พาทัวร์ไป อากงอาม่าเขาอยากให้เปเป้ทัวร์
เค้กส้มสมุนไพร นะครับนะเค้กส้ม
แล้ว
เดินจับมือป๊าจับ
ถือโชว์หน่อยดูซิเค้กส้มยังไง
ออกมาที่บันไดตรงนี้นะครับนอน
มารับได้เลยนะครับ
แม่หลับ
อ๋อเออ
เครื่องดื่มสมุนไพร
ฮะ อ๋อไปดิไปดิ เดี๋ยวไปสวัสดีแม่บีก่อน
สวัสดีแม่บี
ไปสวัสดีอาม่าน้องบุญไปแล้วไปเป้ไป
เก๊กฮวยนะครับนะแล้วก็น้ำเปล่า
เราไปสวัสดี
ไหนอาม่าน้องบุญอยู่ไหนแล้ว
มารับได้เลยนะครับนะ ก็
เดินเดินเดิน
นี้เก๊กฮวยแก้เก๊กซินนะครับ
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อน
ก็เก๊กซินนิดหน่อยนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ต่อไป เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
อะไร
เพราะฉะนั้น เราจะไม่มีตกนะครับเดี๋ยว
เห็นป่ะเนี่ยเขาเรียนจบมา50 ปีเนี่ยเขายังรู้จักกันอยู่เลยเห็นไหมปัง
เราก็จบ รายการเกี่ยวกับ
เออ
เราก็ได้ทราบว่ามีอะไรบ้างนะครับให้ผ่านแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
เราอยู่ตรงนี้นั่นไหม
ฮะ
พร้อมที่จะเปิด
เราอยู่ตรงนี้นานไหม
แป๊บหนึ่งลูก
อย่างจริงจังแล้วนะครับ
ไปเดี๋ยวไปสวัสดีอาม่าไปสวัสดีไป
เราอยู่ตรงนี้นานไหม
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว อ่ะอ้าวสวัสดีครับ นี่อาม่าน้องบุญนี่ลูกนี่ ฟังจำได้ไหมเนี่ย
โอเคนะครับวันนี้สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม นี่จากคณะอะไร
นี่โหในงาน
มีแจกของด้วยตรงนู้น
ฮะ
ครับผม
<laughs>
เป็นไงบ้างครับ
ฟังไปสวัสดี
happy ครับไม่ได้เจอเพื่อนมานานเลยครับ
ไปสวัสดีคุณหมอคุณหมอที่ผ่าคลอดปังๆอ่ะ
เรื่องสีชมพูยังเข้มข้นอยู่ แล้วก็ขอบคุณพวกเราที่จัดงานในวันนี้นะครับ
รู้ไหมครับเนี่ย ที่ป๊าบอกว่าคุณหมอเขาต้องตบตีก้น
โอเคครับ
ทุกคนยังจำได้นะครับจากคณะรัฐศาสตร์และเป็นคนดังนะครับแล้วก็
ปังๆให้ร้องไห้อ่ะ
แฟนของ เขาก็เป็นดาราดังนะครับนะอาจจะรู้จักนะ
วันนี้วัน
ให้เขาทายดีกว่าว่าใครนะครับ
เด็กๆนี่สวัสดีคุณหมอก่อนนี่คุณหมอผ่าคลอดมาเลยนะ
รูปหล่อเหมือนเดิมเหมือนสตาร์ไว้เลยนะ
วันนี้ตรงกับวันครบรอบแต่งงานด้วยครับ
ครับ
กี่ปีแล้ว
41 ปี
โอ้ ยินดีด้วยครับ
โอเคครับ
คนถัดไป ใครเอ่ย
คุณหมอที่ผ่าคลอดเปเป้ไง
ตอนนั้นไม่จำตอนนั้นไม่ได้
น้องเล็กของเรา
เปเป้จำไม่ได้
ตา นะเป็นไงบ้างมางานนี้ happy ไหม